สวัสดีค่ะ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของอภิธรรมบัณฑิตรุ่นที่ 57 ขอโอกาสนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายของอภิธรรมบัณฑิตที่จะเข้าในพิธีประสาทปริญญานะคะ ก็จะขอนำเสนอเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายของฆราวาส เพื่อที่จะใช้ในการสวมใส่ในการเข้ารับปริญญาบัตร เราก็จะได้ข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกซื้อเนื้อผ้าขนาด ที่ใช้ในการตัดเสื้อนะคะ จากพี่ที่ดูแลในฝ่ายของเสื้อผ้าของอภิธรรมบัณฑิตรุ่นเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดเรื่องเครื่องแต่งกายพร้อมกันนะคะ
การแต่งกายสำหรับอภิธรรมบัณฑิตชาย ทรงผมและใบหน้าให้ทำทรงสุภาพ ไม่ไว้หนวดและเครา ให้ตัดและจัดให้เรียบร้อย เสื้อใช้เสื้อคอกลม มีขอบตั้ง ผ่าหน้า มีกระดุม 6-7 เม็ด แขนกระบอกยาว ชายเสื้อสวมทับข้างนอก สีขาวงาช้าง ติดเข็มวิทยาฐานะ เหนืออกด้านซ้าย วัดจากไหล่ลงมา 5-6 นิ้ว กางเกง ใช้กางเกงสแล็กขายาวสีดำ ทรงกระบอกใหญ่ รองเท้า ใช้รองเท้าหนังคัชชูสีดำ แบบหุ้มส้นเรียบๆ ถุงเท้าสีดำหรือสีกรมท่า ไม่มีลวดลาย ไม่สวมรองเท้าหนังแก้ว หนังกลับ หรือรองเท้าที่มีโลหะ การแต่งกายสำหรับอภิธรรมบัณฑิตหญิง ทรงผมและใบหน้าให้ทำทรงสุภาพ ไม่ติดโบ ดอกไม้ หรือเครื่องประดับผม ถ้าผมยาวให้รวบผมหรือเกล้าผมให้เรียบร้อย เสื้อใช้เสื้อคอกลม มีขอบตั้ง ผ่าหน้า มีกระดุม 5-6 เม็ด แขนกระบอกยาว ชายเสื้อสวมทับข้างนอก สีขาวงาช้าง ส่วนผ้าถุง ใช้ผ้าถุงป้ายยาว สีครีม มีทอยกดอก หรือมีเชิงแบบเรียบ ไม่สวมเครื่องประดับ รองเท้า ใช้รองเท้าหนังคัชชูสีดำ แบบหุ้มส้นเรียบๆ สำหรับสบายของอภิธรรมบัณฑิตหญิง ใช้ผ้าชีฟองสีเดียวกับผ้าตัดเสื้อ ใช้ผ้าหน้ากว้าง 60 นิ้ว ยาว 3 หลา เนื้อผ้าไม่หนาและบางเกินไป ใช้ผ้าที่มีน้ำหนักกำลังพอดี เพื่อความพริ้วสวยงาม สำหรับจีบของสบาย จับจีบให้ได้ 4-5 จีบ ติดเข็มวิทยาฐานะเหนืออกด้านซ้าย ช่วงไหล่เย็บตรึงไว้ เพื่อให้จีบของสบายอยู่ทรง สวยงาม ความยาวของสบายเมื่อห่มแล้ว จะได้ความยาวประมาณครึ่งน่อง หรือถ้าวัดจากตะตุ่มขึ้นมาประมาณ 15 เซน
จะเป็น4หรือ5จีบก็ได้ อันนี้5จีบเขาจะไล่ชั้น ปลายนี่จะกว้างหน่อยค่ะ แล้วก็จะตีเกล็ดปลาย อยู่ตรงหัวไหล่นะคะ อันนี้คือเขาเผื่อไว้เฉยๆทบลงมานะคะคือความสั้นยาวของแต่ละคน แล้วด้านหลังก็สบายจะปล่อยลงมา บางท่านนี่ถ้าเผื่อช่างเขาตัดเขาแบบว่าตีเกล็ดเอาไว้ เพื่อให้ตรึงให้จีบมันอยู่ตัว บางครั้งนี่ถ้าเผื่อเราต้องการให้ จีบมันสยายแบบว่าดูพลิ้ว แล้วก็เอาเกล็ดออกเว้นจีบตรงนี้ที่ไม่ต้องเอาออกค่ะ มันก็จะพลิ้วเวลาถูกลม นะคะ
วิธีดึงด้ายเนาที่ช่างได้เย็บตรึงจีบสบายไว้ให้นะคะ จะมีด้ายเนา2เส้นหน้าหลัง ให้เราดึงด้ายเนาเส้นด้านหลังออก แล้วก็ดึงเส้นด้านหน้าออกได้โดยง่าย เพื่อความพริ้วสวยงามของจีบสบายนะคะ หลังจากที่ดึงด้ายเนาแล้ว สบายก็จะมีความพริ้วสวยงาม วิธีห่มสบายนะคะ เนื่องจากช่างได้เย็บสบายตามหุ่นของเราให้เรียบร้อยแล้ว เราจึงสามารถสวมทางศีรษะได้เลย แล้วก็หลังจากนั้นก็จัดทรง หัวไหล่แล้วก็เอวให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นติดเข็มวิทยาฐานะบนสบายเหนืออกด้านซ้ายนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะทำจำลองผ้าสบายนะคะ ความยาวของผ้าก็คือถ้าคนสูงประมาณ160ก็จะใช้สบาย ประมาณ2เมตร60หรือ260 ซม.พอได้260 ซม.แล้วก็มาใช้ผ้าด้านกว้าง ด้านกว้างก็คือ50 ซม.คูณ2ก็เท่ากับ100 ซม.พอได้100 ซม.แล้วก็มาทบกันค่ะอย่างนี้นะคะถ้าสมมติว่าอันนี้คือ2เมตร60ส่วนผ้าด้านกว้างนี้ก็คือ50คูณ50ทบกัน จากนั้นเราก็มาเย็บตลบ ปากกระเป๋าปากถุงก่อนนะคะ พอเย็บแล้ว เราก็จะมาคลิป ตัดริมผ้าให้เรียบร้อยกันลุ่ยก่อนค่ะเพราะว่ามันจะมี เศษผ้าที่ไม่เท่ากัน ค่ะ พอเสร็จแล้วก็จะตลบ ถุงสบายออกมานะคะ แล้วก็ได้มุม ให้สวยงาม ค่ะได้แล้วค่ะประมาณนี้นะคะได้มาเป็นถุงแล้วค่ะด้าน ทางปากถุงก็จะเป็นอย่างนี้ส่วนชายสบายก็จะปิดแล้ว ทีนี้ทางด้านปากถุงก็ เดินให้เป็นเส้นตรงเพื่อที่จะจับจีบได้ง่ายค่ะ ต่อไปนะคะได้ปากถุงแล้วเราก็ มาเย็บ ปากสบายให้เป็นเส้นตรงเพื่อที่จะได้ จับจีบได้ง่ายค่ะ พอได้แล้วหัวสบายจะประมาณ4นิ้วนะคะ4นิ้วก็คือ วัดจากช่วง หัวสบายเข้ามา4นิ้ว และส่วนด้านข้างก็4นิ้วเหมือนกันนะคะ สมมุติได้4นิ้วแล้วจับทบมาทางนี้4นิ้ว ทางนี้ก็4นิ้วอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้ เหมือนถุง ค่ะ สังเกตจากเข็มหมุดนะคะ พอได้จากถุง4นิ้วเราก็เริ่มจับ จีบเลยค่ะ จับจีบที่เป็นผ้าที่เย็บพับทางด้านในนะคะเริ่มจากทางนี้ ขั้นแรกก็พับลงไป เราจะมี4หรือ5จีบก็ได้ค่ะ ถ้า ที่ช่างตู่ทำก็5จีบสมมตินะคะ1จีบ แต่ว่าที่ทำ ตอนนี้คือ4จีบค่ะ4จีบทุกคนก็จะได้เหมือนกันจีบที่2 3จีบ4จีบ1 2 3 4ได้4จีบแล้วนะคะจากนั้นก็มาเย็บ ตรงค่ะ จากนั้นดึงเข็มออกนะคะ พอดึงเข็มออกแล้วก็จะพลิกจากด้าน ใน มา พลิกจากด้านในที่เราจับจีบนะคะ พลิกมาอย่างนี้เลยนะคะ พอพลิกมาแล้วก็จับหัว เนี่ยจะได้จีบแล้วค่ะ จับหัวแล้วเราก็มาเย็บกดทางด้าน บนหัวจีบค่ะ เย็บประมาณ1ตีนผี ต่อไปนะคะเย็บ กด1ตีนผีค่ะทางด้านหัวสบาย อันนี้จะจีบดูน้อยหน่อยนะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือจีบจะเท่าๆกันเลยค่ะ ช่างจะเย็บกดเอาไว้เพื่อให้จีบอยู่ตัว ค่ะเย็บกดเอาไว้เพื่อเวลา รีดจะได้รีดได้ เป็นจีบจนถึงชายเลยนะคะ อันนี้ ทดลองแบบ ง่ายๆนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เย็บเป็นการเย็บเนาค่ะ เย็บเนานี้เย็บได้เรื่อยๆค่ะทุกๆหนึ่งคืบหนึ่งคืบหนึ่งศอกก็ได้ เพื่อที่เวลาเรารีดเราจะได้รีดเป็นเกล็ด ตรงช่วงเอวที่เราจะจับจีบนะคะ เราก็จะ ทับ คืออันนี้คือช่วงไหล่ พอช่วงไหล่แล้วพันไปข้างหลังมา พอพันไปข้างหลังแล้วเราก็จะ เป็นช่วงเอวที่เราจะจับพับจีบ จะทดสอบให้ดูนะคะ ก็จะใช้ประมาณ3นิ้ว นี่ค่ะ นี่ก็คือเป็นการจับจีบทางด้านข้างนะคะ ชิ้นนี้ก็ตัดทิ้งไป แต่ต้องไว้ลองจากลองลูกค้าก่อนค่ะ ลองเอวให้เรียบร้อย ถึงจะตัดทิ้งในระหว่างช่วงเอว นี่คือช่วงเอวนะคะ ที่จะเป็นตัว V ค่ะ และส่วนชิ้นทางนี้ก็จะพันขึ้นมาที่รอบไหล่ ตรงนี้ก็คือตรงหัวไหล่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ พอลองจากตัวลูกค้าแล้วเราถึงถ้าเกิดว่าไม่พอดีเราก็เลื่อนตัว V ออกไป เลื่อนตัว V ออกไป เรียบร้อยแล้วเราถึงจะมาทำชิ้นนี้แล้วก็ตัดทิ้ง แล้วถ้าช่วงชาย ยาวไปคือทำไว้ยาวก็ดีค่ะแต่ถ้าทำยาวเกินไปเราก็จะตัดทิ้งแล้วก็มาเย็บปากถุงตรงชายใหม่ได้ค่ะ การเย็บจาก ชายถุงก็ ตัดออกแล้วก็พลิกเย็บ ตัดหลังจากที่เช็คความยาวลองใส่กับชุดไทยเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีค่ะพี่นิด
สวัสดีค่ะคุณอี
วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ มาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องเครื่องแต่งกายของอภิธรรมบัณฑิตนะคะ อีทราบว่าพี่นิดได้ดูแลในส่วนของเรื่องการจัดซื้อผ้า แล้วก็การหาช่างแล้วก็ถึงกระบวนการการตัดเย็บให้เหมือนให้ข้อมูลเบื้องต้นกับอภิธรรมบัณฑิตนะคะ ก็อยากให้พี่นิดพูดถึงเรื่อง การเลือกซื้อผ้าค่ะ เป็นผ้าแบบไหนสำหรับชุดของอภิธรรมบัณฑิตหญิง แล้วก็อภิธรรมบัณฑิตชาย เป็นผ้าแบบไหนแล้วก็ความยาวของแต่ละบุคคลนะคะ ว่าอย่างหุ่นแบบอีเนี่ยจะใช้ความยาวประมาณเท่าไหร่ ในตัวเสื้อแล้วก็ตัวกระโปรงนะคะ
ขอบคุณน้องอีนะคะที่ให้โอกาสพี่เนี่ยเป็นตัวแทนของเพื่อนทีมงานที่ดูแล เกี่ยวกับผ้าตัดชุดอภิธรรมบัณฑิตของรุ่นเรา 57 นะคะ ก็ ตอนที่เริ่มได้ รับทราบว่าต้องมาช่วยงานตรงนี้ก็ไป สืบถามจากรุ่นพี่ก็คุณประชาก็เป็นที่ปรึกษาของรุ่นเราใช่ไหมก็ได้ให้ข้อมูลมาผ้าที่ตัดเนี่ยใช้ผ้าอิตาลี หาซื้อได้แถว สะพานหันผ้าที่ใช้เนี่ยคือเป็นผ้าอะไรเขาบอกว่าไหมอิตาลีจริงๆก็คือเป็นไหมเทียมซึ่งใส่แล้วก็จะร้อนหน่อยค่ะใช่ไหมไม่เหมือนไหมแท้เลยไป survey ก็ได้ในราคาที่ขายปลีกนะเขาขาย ตกหลาละ80 บาท ถ้าเป็นไม้หรือว่าเป็นทั้งม้วนเลยเพราะเราซื้อจำนวนเยอะใช่ไหมคะเพื่อจะได้ใส่พร้อมเพรียงกัน ก็ ให้เป็นเนื้อผ้าเดียวกันก็เลยเนี่ย สอบถามได้ในราคาเนี่ยตก ถ้าเป็นม้วนได้ราคานี่ตกประมาณ60 บาท ซึ่งเท่ากับที่รุ่นพี่เขาบอกนะคะ เพื่อนๆก็บอกว่าพี่นิดช่วยหาผ้าที่ใส่แล้วไม่ร้อนไม่คันด้วยค่ะ พี่ก็ไปหาใหม่ปรากฏว่าครั้งนี้ได้ผ้าเนื้อผ้าไหมเป็นไหมที่รีบเหมือนกัน แต่เนื้อนิ่มกว่าเดิมใช่ไหมคะเขาบอกว่าที่เนื้อแข็งอ่ะมันจะร้อนกว่าใช่ไหมคะเพราะมันมีตัวไนล่อนเยอะ นะฮะก็เลย พอใจระดับหนึ่งว่าอันนี้ได้ผ้าที่ตามที่เพื่อนต้องการ ผ้าตัดซิ่นนี่นะคะ จะเป็นไหมสุโขทัยหรือไม่ก็ไหมศรีสัชนาลัยที่เขาบอกนะคะ ก็เลยแบบว่าถามก็ดูเขาบอกอันนี้เป็นของสุโขทัย
สำหรับ
ซึ่งนะ
ความยาวของผ้าถ้าหุ่นประมาณอีกอย่างเงี้ยค่ะจะใช้ผ้าตัดผ้าถุงกระโปรงเนี่ยประมาณกี่หลาคะ
อ๋อปกตินะคะเขาแนะนำบอกว่าทุกคนเนี่ยถ้าไซส์ปกติเนี่ยก็2 หลาก็พอแล้วค่ะคือก็เผื่อให้อยู่แล้วเพราะว่าเวลาทบจีบแบบของคุณอีแบบนี้นะคะเนี่ยจะทบลึกทบอะไรได้หมดเลยถ้าคนอ้วนก็ยังได้อยู่ใช่ไหมแต่ถ้าคนที่ oversize จริงๆก็2 หลาก็จะไม่พอก็อาจจะต้องเป็น2 หลาครึ่ง ซึ่งแต่ว่าเขาอะจะไม่ยอมตัดครึ่งครึ่งเพราะเขาตัดเป็นถุงๆ เพราะเขามาจากโรงงานนะคะจะเป็นพับทบเลยค่ะทบละ2 หลาก็คือเขาเวลาเขาตัดที2 หลา2 หลาเป็นถุงๆไปถ้าเรา อ้วนมากก็เป็น2 หลาครึ่ง ถึง3ใช่ไหมฮะเขาก็ไม่ตัดให้ต้องซื้อเป็นแบบว่า2 ถุงไปเลย4 หลาก็เป็นแบบนี้ค่ะ
ส่วนของผ้าที่ตัดเสื้อค่ะพี่นิดเพราะว่าเห็นมีหลายๆท่านสงสัยว่าเอ๊ะมันมีทั้งสองด้าน ของสองด้านนะคะด้านไหนที่อยู่ด้านในด้านไหนที่อยู่ด้านนอกแล้วใช้เป็นผ้าสีอะไรคะพี่นิด
ในส่วนของผ้าตัดเสื้อนะคะก็จะเป็น เนี่ย มันจะมีด้านในกับด้านนอก ซึ่งจะมีคนสงสัยว่าเอ๊ะ อันไหนคือด้านในอันไหนด้านนอกเพราะว่าดูแล้วมันสวยทั้งสองด้านเลยนะคะเนื้อเงานี่นะเราจะให้เป็นด้านในค่ะ และด้านนอกคือจะเป็น สีด้านๆหน่อยซึ่งจะเหมือนไหมเลยอย่างเห็นไหมคะวันนี้ที่คุณอีใส่เนี่ยจะเหมือนดูเผินๆเหมือนผ้าไหมมากเลย
เนื้อผ้าจะมีสองด้านคือด้านเนื้อไหมกับอีกด้านหนึ่งจะเป็นด้านเงาเงาตัวส่วนด้านเงาเนี่ยจะมีความนิ่มแล้วควรจะอยู่ด้านในใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะอัดกาวเพื่อให้มีความทรงตัวได้ดีหมายถึงว่า
ใส่แล้วเข้า
เข้ารูปแล้วก็เนื้อผ้าก็ตั้ง
ใช่ค่ะ
เหมือนได้รูปอะนะคะ
เพื่อให้ผ้าอยู่ตัวการอัดกาวให้ผ้าอยู่ตัวแล้วมันใส่แล้วจะทรงสวยค่ะค่ะ
ผ้าอยู่ แล้วสำหรับชุดของ
ผ้าตัดเสื้อ
ผ้าตัด
ผ้าตัดเสื้อนี่ก็ไซส์ปกตินะคะที่ทุกคนใส่นี่ก็ประมาณ2หลาเท่ากับผ้าซิ่นซึ่งเราใช้ทั่วไปเสื้อ2หลาผ้าซิ่น2หลาค่ะก็จะพอแล้วนะคะในส่วนของผู้หญิงเราก็จะมีผ้าสบายอีกชิ้นหนึ่ง ผ้าสบายเนี่ยมันต้องเป็นความยาวของลำตัวของแต่ละคน ซึ่งปกติเนี่ย2หลาครึ่งก็พอแต่ว่าผ้าเนี่ยช่างก็บอกว่าเผื่อไว้ก็ประมาณ3หลา นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะตัดให้ทุกคนเนี่ยเป็น3หลาราคาผ้าตัดเสื้อก็อยู่ในราคาเหมือนกันนะที่ก็บอกว่า 80-90 ก็เราก็ได้ในราคาม้วนเรียกว่าขายส่งก็ขายให้ในราคาตกประมาณ55 บาท
ที่พี่นิดได้พูดถึงเรื่องเนื้อผ้านะคะก็จะมี2ชิ้นคือผ้าตัดกระโปรงซึ่งเป็นผ้าไหมสุโขทัยลายสุโขทัยนะคะ ก็สำหรับฝ่ายหญิงก็จะใช้ความยาวประมาณ2หลาหรือมากกว่านั้นแล้วก็สำหรับส่วนของผ้าตัดเสื้อก็คือจะเป็นผ้าไหมอิตาลีซึ่งมีความแตกต่างกันทั้งสองด้านด้านนี้จะเป็นด้านเหมือนผ้าไหมมีความเงาแต่มีความหยาบหน่อยนะคะแต่อีกด้านในเนี่ยเป็นด้านในของตัวเสื้อจะเป็นคล้ายๆผ้าต่วนผ้าลื่นๆนะคะมีความเงาแต่เราจะอัดผ้ากาวอีกทีหนึ่งอีก็ขอขอบคุณพี่นิดมากๆเลยนะคะทำให้อีแล้วก็อภิธรรมบัณฑิตรุ่นเราได้มี ชุดอภิธรรมบัณฑิตที่มีเนื้อผ้าใส่สบายแล้วสวยแบบนี้นะคะก็ขอบคุณพี่นิดพี่นกพี่ตุ่มพี่โรสพี่ซีแล้วก็อ้อยแล้วก็พี่ดานะคะแล้วก็ทีมงานเสื้อผ้าที่อาจจะไม่ได้กล่าวถึงที่ได้ ช่วยไปเดินเซอร์เวย์หาได้จนได้ผ้าเนื้อผ้าที่ดีที่สุดแล้วก็ รวมถึงได้ติดต่อช่างให้กับพวกเราด้วยนะคะก็ขอบคุณพี่นิดและทีมงานเสื้อผ้ามากๆเลยค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะก็หวังว่าคลิปการแต่งกายของอภิธรรมบัณฑิตนี้จะเป็นประโยชน์กับอภิธรรมบัณฑิตรุ่นต่อๆไปนะคะทีมงานประชาสัมพันธ์แล้วก็ทีมงานฝ่ายเสื้อผ้าแล้วรวมถึงอภิธรรมบัณฑิตรุ่น57ทุกท่านก็ขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวพูดเลยนะคะทั้งนั้นเนาะ ก็อภิธรรมบัณฑิตรุ่น57ทุกท่านก็ขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขำๆ
รุ่นนี้ไม่ไหวเยอะโอเวอร์